ตัวนี้เข้าไปในรูนี่แหละ เข้ามนเขารู้ได้ มนเขารู้ได้ ตัวน้อยตัวใหญ่ ยุ่งยิ่งยุ่งยิ่ง กินหัวมันเบิดรุ่นนี้ นี่ตัวน้อยๆ นี่ตัวใหญ่แล้ว ออกมาจากโคนนี่ ตัวนี้ก็เข้าไปในโคนนี่ มันเข้าไปในโคนมันอยู่น้ำโคนแบบนี้ มันกินแบบนี้ มันกินเราให้เบิดเลย ออกแม่แพร่พันธุ์กัน เยอะแยะ นี่ยาดี
ไม่ใช่นี่
ช่วยบอกฉันทีค่ะ โรคระบาดเป็นหนอน ตัวด้วงตัวหนอน บ่รู้ว่าเตียวยาหยังกำจัด มันกินโคนมันเหงามันหัวมัน มันสร้างบ้านสร้างรังอยู่ในนี่เลย มันออกแม่แพร่พันธุ์อยู่ในนี่เลย ขุดเหงามันแล้วมันก็กินแบบนี้ โอ้โหว่าเขาเอื้นว่าตัวอีหยัง เพีย ออกมาจากโคนเหงามัน ลูกมันตัวเล็กๆก็มีเนี่ย มันสิกินเหงามันแล้วกินหัวมัน มันทำให้ออกดุกดิกดุกดิกไปได้ มันเข้าอยู่ในโคนเหงามัน เป็นแบบนี้ ทำให้ต้นมันล้ม หัวเน่า เปีย แล้วก็เกิดตัวเล็กๆขึ้นมาอีก เกิดตัวอ่อนขึ้นมาอีก เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอียาหยังใส่ มียาดีช่วยบอกฉันทีค่ะ มันอีฉันเป็นกันกระชอนเลยทั้งป่า โคนเหงาโคนมัน ขุดเบิ่งแล้วมันสิออกหัวเน่า แบบนี้ แล้วก็มีตัวหนอนเพาะอยู่ในหัวมัน แล้วก็มีตัวด้วงตัวใหญ่ๆตัวด้วงตัวนอนขึ้นโตขึ้น กินเหงามันแบบนี้ มันสิอยู่เข้าไปอยู่ในแบบนี้โคนเหงามัน มันสิเป็นโตแบบนี้ เอาหมุนเข้าไปแล้วเอาออกบ่ได้ โอ้ผีมันออกทั้งปีแล้วเพียกระดึงกระดึงออกมาแล้วเพีย ตัวบักอ้วนบักเอฟเลย ดูดีดูดีอยู่เพียมวย
กล้องเห็นบ่ไหนมันเห็นแต่เจ้าของ
<laughs> มาดูช่วยมาดูช่วยกัน ตัวด้วงตัวนอนกินเหงามัน
ไปบอกป้าตาเจ้าของมึง กล้องมึง
<laughs> หรือ <laughs> สะอ่อนมันตัวใหญ่ ทำลายเสียหายสิ่งของดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งอยู่ <laughs> ตัวบักใหญ่เนาะหมู่เอ้ยมาดูมาดู เขาเอิ้นว่าตัวอีหยังเนี่ย ตัวกินเหงามัน ตัวกินหัวมัน ตัวกินโคนมันล่ม เสียหายกันกระช่อนเลย ออกแม่แพร่พันธุ์ แบบให้บ่มีเหลือเลย ออกลูกไว้ตัวเล็กๆนี่ก็มีเนี่ยตัวเล็กๆแล้วก็ตัวโตๆตัวใหญ่ๆตัวเล็กๆมันที่เข้าไปในโคนเงามันแบบนี้ อีฉันขุดมันมาเบิงแบบนี้ พี่น้องมียาดี แบ่งปันอีฉันเนี่ยค่ะมันกินหัวมันอีฉันหมดแล้ว พี่เอ้ยน้องเอ้ยมาเบิงซอยเด้อ แต่อ่อนมันตัวใหญ่ ตัวบักใหญ่มาเริ่มเทิมเลย กินมันเสียหาย พี่น้องเคยพ่อเคยเห็นบ่ว่าตัวอีหยังเนี่ย เอิ้นว่าตัวอีหยังมันทำลายมัน ทำลายพืชมันของอีฉัน อย่างรุนแรงเลย ตัวหนอนชนิดนี้ล่ะค่ะมียาใส่บ่บอกอีฉันแน่เด้อ ผู้ใดมียาดี ช่วยบอกอีฉันที มันออกบ่อยหมุนยุดยุดออกมาเนาะเพียตัวบักใหญ่มันก็ลายพะโลโพด กินให้เสียหายไปเลย นี่หลายรุ่นหลายขนาดรุ่นนี้รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ กินให้เบิดเลย พี่น้องมาเบิงมาเบิงมาดูมาดูช่วยอีฉันแน่ค่ะ